อะไร คนอีสานบางคนก็เขียนลาวไม่ได้เหมือนกันนะคะ
อักษรไม่เหมือนกันเหรอ
ใช่ใช่
อ๋อ
เดี๋ยวมาเอาเด้อค่ะได้เลยค่ะคุณชื่ออะไรนะคะ อุ้ยเนาะเดี๋ยวทำไว้เลยนะโอเค คนที่ไปแล้วอ่ะพ่อค้าอยากให้ทำไว้ก็บอกนะครับสิ่งที่พ่อค้าไม่ทำเลยข้ามคิวอย่างเงี้ยทั้งที่บอกว่า ถึง หลายคอมเมนต์บอกว่าข้ามคิวอะไรเงี้ยจริงๆอ่ะพ่อค้าอยากทำปุ๊บ ส่งให้ปั๊บเลยอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าเนี่ยอย่างเคสคุณอุยเนี่ยให้ทำเลยไหมคะทำถ้ามันเซ็งใครรับผิดชอบคุณอุยนะ <laughs> อะไรประมาณนี้ เผื่อลูกค้าไปนานไงนะครับทำเสร็จโอ้10 นาที20 นาทีเซ็งอย่างเงี้ยอยากเสิร์ฟ พอเสิร์ฟปุ๊บ มันจะได้อันนั้นเลย ให้ทำไว้เลยไหมคะ โอเคได้นะอย่าแบบเนี้ยพ่อค้าจะพยายามถามนะ อันนี้โคกละ40 บาทนะคะ หลายคนบอกว่า มีกระแสเป็นคนเด่นคนดังว่าท่านบอกเกียวเด้อค่ะบอกคอยบวกเด้อนะครับ
อืม
อย่าเอาพ่อค้าไปเปรียบเทียบกับใครนะครับ เราขาย40ก็คือ40 <laughs> ไม่อัปเกรดนะครับอัปเกรดคือเขียนนะคะพ่อค้าจำไม่ได้เลย <laughs> ให้40 บาทนะ มาเลยนะคะมาเลยนะครับขายถูกๆให้เยอะๆนะน้องบีม30 บาทค่ะ เนี่ยสมัยแต่ก่อนขาย30 บาทจริงๆนะ
ครับ
40 บาทนางรำบอกว่ามันแพงไปแต่ก่อนนะ <laughs> ทำไมอ่ะนางรำบอกให้40 บาท ที่อื่น60 70ค่ะที่นี่ไม่ขายค่ะ30 บาทค่ะวันแม่ส่วนลด10 บาทค่ะ น้องตั๊ก50 บาทนะคะส่วนลด10 บาทนะคะ พริก3 เม็ดนะ3 เม็ดจริงๆไหมพ่อค้าบางทีก็ชอบแกล้งลูกค้าค่ะหมั่นไส้ <laughs> ใส่ไปเลย5
อืม
เม็ดอย่างเงี้ย หมายถึง <laughs> อ่ะ
อืม
ใช่ไหม
อืม
ดีทั้งวันเลยเนาะ <laughs> ใครไม่ใส่พริกอ่ะพ่อค้าแกล้งอ่ะชอบแกล้งอร่อยเฉย <laughs> พอดีพอดีเพราะบางทีอ่ะเราต้องเพิ่มเม็ดหนึ่ง2
อืม
เม็ดนะคะเพื่อความกลมกล่อมเพราะว่าปลาร้ามันนัวถ้าไม่ใส่พริกไทย มันจะเค็มโดดเนาะ ใครที่มาใหม่ไหมคะ มาใหม่ไหมโอเคเขียนชื่อตามด้วยใส่ถุงใส่จานนะคะ น้องแคมใกล้ไก่ใกล้นะครับ10 บาทคืนไปนะคะจ่ายเพียง50 บาทเด้อ รีบมาเลยค่ะแจกฟรีๆนะคะส่วนลด10 บาทค่ะ ส้มตำไก่ทอดนะคะส้มตำไก่ทอดค่ะ สวัสดีค่ะ ส่วนลด10 บาทส่วนลด10 บาทค่ะ วันแม่แห่งชาตินะคะ มาเลยค่ะสวัสดีค่ะ ส้มตำไก่ทอดไหมจ๊ะส้มตำไก่ทอดจ้า สวัสดีค่ะคุณแม่สวัสดีค่ะ ส่วนลด10 บาทนะคะส่วนลด10 บาทค่ะ แจกจริงไม่จกตานะกิจกรรมดีๆเนาะนะครับ ทุกๆกิจกรรมทุกๆประเพณีทุกๆฤดูกาลเนาะนะครับเราร่วมกิจกรรมเนาะเดี๋ยววันพ่อเดี๋ยววันออกพรรษาแจกไหมคะไม่ค่ะ <laughs> แจกกระโพกค่ะ
อืม
<laughs> บักกระโพกบักประทัดนั่นมา อย่าสิมาโยนใส่เด้อลูกกระโพกว่าสั่นนะครับลูกบอลว่าสั่นสามเหลี่ยมว่าสั่นมันคือจังระเบิดที่พี่น้องนะครับสับสนว่าเป็นระเบิดหรือกับใช่อันตรายมากๆเลย
อันตรายนะ
ดอกกุหลาบนั่นแถมแน่ อันเอียงก่อนกระโพก กาทหารนั่น <laughs> มันเสียงดังนะเด็กๆนะ จุดเฉยๆไม่เป็นไรหรอกเอาหนังกระติกยิงค่ะ <laughs> อันนี้น้องตั๊กนะคะเดี๋ยวรบกวน
อืม
รับที่นี่นะคะพริก3 เม็ดนะคะ ถ้ามันนัวโดดก็มาเติมมะนาว